เจริญพรญาติโยมผู้ใฝ่ธรรมทุกๆท่าน ธรรมะบรรยายวันนี้อาตมาภาพ พ.สุกิจโจวัดเขาหลางอำเภอละแมจังหวัดชุมพร มาพบปะกับญาติโยมอีกครั้งเนื่องในวันพระหรือวันธรรมสวนะ ธรรมะที่บรรยายจะเอาในพุทธพจน์ที่ว่านัตติโลเกอนินทิโตแปลว่า คนที่ไม่ถูกด่าไม่ถูกนินทาไม่มีในโลก ที่พระพุทธเจ้าสัตย์กับพระอาดลว่าอาดล ไม่มีใครด่าเราไม่เกิน7 วันอาจด่าได้ถึง7 วันก็คงหมดแรงและสลบไป ห้าม เราห้ามเขาไม่ได้ห้ามคนอื่นไม่ให้นินทาว่า ห้ามไม่ได้ เราห้ามใจเราไม่ให้คิด และด่าตอบเท่านี้ชีวิตก็มีความสุขได้ ก่อนที่พระพุทธเจ้าสัตย์กับพระอาดลแบบนี้สืบเนื่องมาจากครั้งหนึ่ง พระพุทธเจ้าเคยถูกชาวเมืองด่าด้วยคำหยาบต่างๆจนพระอาดลผู้เป็นพระอุปถาก ขอร้องให้พระพุทธเจ้าเสด็จหนี พระองค์ถามพระอาดลว่า จะหนีไปไหน พระอาดลตอบว่าหนีไปในเมืองที่ไม่มีคนด่า พระพุทธเจ้าสัตย์อีกว่าอาจมีคนด่าอีกล่ะ จะต้องหนีอีกใช่ไหม พระองค์จึงตรัสว่าอย่าหนีเลยที่ที่ไม่มีคนด่าไม่มี และคนที่ไม่ถูกด่าก็ไม่มีพระองค์ทรงตรัสเปรียบเทียบว่าให้เราทำตัวให้เหมือนก้อนหินใหญ่ ที่ไม่หวั่นไหว เพราะแรงลมหรือคิดว่าเหมือนสายลมที่พัดผ่านมาแล้วก็ผ่านไป เมื่อลมอ่อนแรงมันก็หยุดไปเอง เวลาคน นินทาด่าว่าเรา จะต่อหน้าหรือลับหลังก็ตาม หากเราทำใจให้นิ่งไม่รับรู้ปิดประตูใจไม่เอามาคิดไม่หวั่นไหวใดๆใจเราจะมีความสุข มีความสบายใจมากเพราะไม่มีความเกลียดหรือความอาฆาตพยาบาทอยู่ในใจ และไม่ต้องมีวาจาหยาบคายไว้ตอบโต้ใคร คำด่าคำนินทาของผู้อื่นจะทำอะไรเราไม่ได้เลย หากเราไม่เอามาใส่ใจหรือเอามาคิด ญาติโยมทั้งหลายที่อาตมาได้นำคำสัตย์ของพระพุทธเจ้าตอนช่วงนี้มาบรรยายขยายความออกมานั้น จากใจของอาตมาเองก็มีคำตูกนินทามากระทบเข้าหูเช่นกัน ที่มุ่งร้ายทำลายความศรัทธาให้คนอื่นๆฟังซึ่งเป็นการด่าว่าให้ร้ายยุยงปลุกปั่นให้เกิดความเสียหาย มาจนต้องเอาคำสัตย์ของพระพุทธเจ้าหลายบทมาระงับใจไม่ให้คิดหรือตอบโต้เพราะเราเป็นพระ จะหนีไปไหนอีกหนีไปก็ต้องเจออีกเพราะคนแบบที่ว่ามีอยู่ทั่วไป ในพระไตรปิฎกเล่มที่24พระสุตตทันตปิฎกเล่มหนึ่งอังกูตรนิกายพระองค์ทรงสัตย์ผลกรรมที่ทำหนิพระสงฆ์ ด่าบริภาคให้ร้ายแก่พระสงฆ์กวนฝายให้พระสงฆ์อยู่ไม่ได้ไล่พระสงฆ์กวนฝายให้พระสงฆ์เสื่อมจากลาภสักการะให้พระสงฆ์เสื่อมเสียบุคคลผู้นั้นย่อมมีความพิบัติด้วยเอตสี่อย่างคือ 1. ย่อมถูกโรคอย่างหนักคือย่อมป่วยด้วยโรคอันหนักทำให้ถึงชีวิต 2. มีความเป็นบ้ามีจิตฟุ้งซ่าน 3. เป็นผู้หลงไหลเมื่อตำคาละคือตายแบบไม่รู้ตัว 4. เมื่อตายไปแล้วย่อมเข้าถึงนรก หรืออาจเกิดมาเป็นมนุษย์ ย่อมเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานที่ไม่มีปากเมื่อตายจากโลกมนุษย์เขาผู้นั้นจะตกในนรกถูกไฟเผาไหม้อยู่ชั่วกาลนาน พญายมราชกรอกน้ำเหล็กทองแดงใส่ปากเสียบลิ้นด้วยเหล็กทองแดงแหลม ถูกไฟเผาปาก ครั้นพ้นจากนรกก็มาเกิดเป็นเปรต อีกครั้งจากเปรตก็เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานที่ไม่มีปากครั้นพ้นจากสัตว์เดรัจฉาน มาเกิดเป็นมนุษย์อีกก็เป็นมนุษย์ที่พูดไม่ได้เป็นมนุษย์ปากเหม็น พูดไม่มีใครเชื่อถือ จะตายเพราะปากนี่คือผลกรรมที่ตำหนิพระสงฆ์ ในพุทธกาลกล่าวถึงกรรมชั่วที่พระเทวทัต กล่าวให้ร้ายแก่พระพุทธเจ้าย่อมส่งผลแก่พระเทวทัตถึงซึ่งความพินาศตกอยู่ในนรกนานเป็นกับเป็นกัน ครั้นพ้นจากนรกพระเทวทัตได้รับผลกรรมนั้นแสนสาหัสจนถึงชาติสุดท้ายพระเทวทัต จะได้บวชแล้วสำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้ว ชาตินั้นพระเทวทัตปากเหม็นนี่คือผลกรรมที่กล่าวตำหนิพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ อาตมาภาพได้บรรยายมาท้ายสุดของเวลาแล้ว ก็เลยเอาคำสัตย์ของพระพุทธเจ้ามาขยายความกล่าวเตือนกันไว้ว่า ถ้าไม่เชื่อก็สุดแต่กรรมไกลกรรมมันนะโยม ต้องระวังให้จงหนักเรื่องของการคบคนในมงคลมาสูตรมงคลอันสูงสุดที่ว่าด้วยการคบคนแบบไหนก็จะเป็นคนแบบนั้น การไม่เลือกคบคนพาลเราก็จะหลีกหนีเรื่องที่ได้บรรยายมาให้ฟังข้างบนนี้แหละ ณวันนี้ลองพิจารณาดูว่าสิ่งแวดล้อมนั้นมีอิทธิพลต่อเราเป็นอย่างมาก สิ่งแวดล้อมที่ว่านี้หมายถึงที่แวดล้อมเราอยู่ท่ามกลางคนประเภทไหน เราก็มักมีแนวโน้มที่จะได้รับอิทธิพลจากคนประเภทนั้น จึงขอให้จงคิดตระหนักให้ดี ว่าคบคนแบบไหนก็จะเป็นคนแบบนั้นให้ทุกแก่ท่าน ทุกนั้นถึงตัว นัตติโลเกอนินทิโทคนที่ถูก ด่าว่าไม่ถูกนินทาไม่มีในโลกณปเรสังวิโลมานิไม่ควรใส่ใจคำแสลงหูของผู้อื่น จงหันมาพูดดีคิดดีทำดีนี่คือความสุขที่มาจากบุญกุศลที่เราได้กระทำโดยการพูดดีคิดดีทำดีก็คือให้สุขแก่ตัวเราให้สุขแก่ท่านสุขนั้นถึงตัว สุดท้ายก็ขอให้โยมทุกๆท่านที่ใฝ่ธรรม ก็ได้รับผลบุญผลกุศลจากการคิดดีทำดีพูดดีที่ได้ บรรยายมาให้กับญาติโยมได้ฟังในค่ำคืนนี้เป็นธรรมะสอนใจเป็นข้อคิดก่อนนอนให้โยมมีความสุขสุขทุกวัน หลับก็ฝันดีตื่นขึ้นมาก็สดใส ขอความสุขความเจริญจงมีกับญาติโยมทุกๆคนเทอญขอเจริญพร